ยินดีนะครับยินดียินดีพระมาโปรดก็เป็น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 บุญ
ครับผมครับ ครับ
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
แปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดย่างวันนี้วันเกิดคุณอนันต์ปัญญารชุน
อืม
คุณอนันต์เขาแปดสิบแปดวันนี้
แปดสิบแปด
เขาแก่กับพระนางเจ้ารัชกาลที่ที่ที่แล้วสามวัน
อืม
ผมปีเดียวครับแต่ผมปลายปี เพราะแต่ก่อนนี้มีนามันปลายปีเมษาขึ้นปีใหม่ผมเกิดปลายปีปลายปลายมีนา เนี่ยคุณอนันต์เขาเปิดเกิดวันนี้ก็แปดสิบแปด
สองสี่เจ็ดห้า
อนันต์ที่เคยเป็นนายกอ่ะ
รู้สึกยังไงครับอายุขนาดนี้แล้ว <laughs> ความแก่นี่เป็นยังไงครับเนี่ย
มันก็ชราลงไปก็ต้องช้าลงไปบ้างต้องต้องต้องอย่าไปคืนสังขารท่านรู้ว่ารู้แก่เลย ให้รู้ว่าแก่
ครับ
ผมก็สวดทั้งหมด อภิธรรมปัจเจเวกทุกคืนก่อนนอน
อาจารย์เตรียมหรือยังครับงานงานส่วนตัวเองอาจารย์เตรียมหรือยังครับ
พอผมสั่งเช้าเลยตายเช้าเผาเย็น
อ๋อที่ไหนครับวัดทองนพคุณเหรอครับ
เผาไม่ไม่ต้องมีหีบเนี่ยเผาเลยแบบแบบอินเดียเนี่ยเผา
ครับครับ
เอาใส่เอาเอาไม้เอาไม้ทับๆกันเผาเลย
เผาได้ไหมในไทย ในในกรุงเทพ